ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มี Vios นะครับรถหน่วยงาน สอง คันพ่วงกับรถราคาถูกนะครับคือ Vios โอ้โห ใครตามหาตัว ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบสอง อยู่นะครับคันนี้เลยพี่นะครับคันสีดำพร้อมขายแล้วเรียบร้อย แล้วก็ราคาไม่ถึง สองแสน นะครับส่วน สอง คันนี้เป็นรถหน่วยงานเนาะนะครับปลดประจำการนะครับรถพวกนี้เป็นรถคัดเกรดนะครับป้ายทะเบียนก้าวหน้าสวยๆเนาะใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปผมจะบอกในส่วนของตัวราคาเลทผ่อนรุ่นเลขไมล์นะครับแล้วก็อาชีพไหนที่สามารถซื้อได้ไม่ได้หรือติดนู่นติดนี่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมีคำตอบแน่นอนฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์เนาะวันนี้ก็อยู่ในช่องของ Vios รถคัดเกรดนะครับวันนี้มีมีตัวแถมให้นะครับเมื่อวานถ่ายไปแล้วแหละนะครับแต่วันนี้มาแถมให้คือวันนี้ล้างนะครับเหลือเอาไปปรับสภาพแค่นั้นเนาะเมื่อวานถ่ายฝุ่นเยอะหน่อยนะครับวันนี้ก็จะเอามาแถมให้ราคาไม่ถึง สองแสน นะครับแต่รถสองคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับทะเบียนก้าวหน้าทั้งคู่เนาะรถพวกนี้มันคัดเกรดมาเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับใครอยากได้คันไหนสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับเอาคันแรกก่อนละกันเนาะคันแรกก็เป็นตัว Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที รถหน่วยงานที่ได้เป็นในส่วนของตัวล้อแม็กตามปกตินะครับถ้าเป็นตัว เอ็น ที มันจะเป็นในส่วนของล้อกระทะแบบนี้ นะครับมันคนมันคนละบริษัทกันเนาะ นี่ครับเป็นแบบนี้นะแต่คันนี้ราคาดีนะครับเพราะว่าเลขไมล์หลักหมื่นพี่เลขไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที หน้า Gen สามนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน เท่านั้นคันนี้ป้ายทะเบียน เก้า กล แปดหนึ่งสามสี่ แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับรถเดิมรอบคันนะครับสีเดิมรอบคันเพิ่งเข้ามาใหม่ใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับก็ในส่วนของตัวโคมไฟครับสวยๆใสๆแบบนี้ นะครับล้อแม็กแจ่มๆเนาะนะครับป้ายทะเบียนสวยๆเก้า กล แปดหนึ่งสามสี่ นี่พี่นะครับรถเดิม นะครับรถหน่วยงานยางมีการเปลี่ยนให้นะผมผมให้ดูก่อน นี่ครับล้อแม็กสวยๆยางเป็นของ Goodyear นะครับปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อยนะครับเอาไปใช้งานยาวๆเนาะนี่ครับ แล้วก็ตัวโช้คมีการแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบเลยล้อแม็กรอยปีนฟุตบาทไม่มีในส่วนของตัวสันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันศาสตร์มันไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้ แถมให้เลยนะเรื่องของแถมไว้ใจผมได้นะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าเดิมรอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยนะครับติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย เนาะอ่ามันมันเป็นกล้องบันทึกนะครับเป็นกล้องบันทึกด้านหลังนะขออภัยด้วยครับเป็นกล้องบันทึกด้านหลังแต่แถมในส่วนของที่เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับโดยรวมนะเก็บระหว่างกันชนด้านหน้านะครับอยู่ในสภาพดีไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา อยากได้อะไรแค่แจ้งเตือนผมมานะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวล้อหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็นดำนะครับถ้าไม่ใช่ตัวมิดถ้าตัวมิดจะเป็นในส่วนของดิสหน้าดิสหลังแต่ผมว่าอันนี้ก็กำลังพอดีแถมในรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่น ด้วยนะครับนี่เลยนะด้านในกว้างขวางนะครับใครว่าเขาแคบไม่แคบนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเข่าเหลือหัวเหลือนะครับเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวเบาะนะครับไม่ขาดไม่ยึดตัวนี่พี่ใครได้ไปคุ้มๆนะนี่เลยครับพวงมาลัยมันติไม่ใช่มันตินะพวงมาลัยเป็นยางโพลียูนิเทนนะขออภัยด้วยนะครับกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเนาะเลขไมล์หกหมื่นกับอีก สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับหน้าจอเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะแดชบอร์ดสีสวยเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยคันนี้ผมชงบอกเลยว่าป้ายแดงอายเนาะเลทผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเลทผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ผมว่ากำลังพอดีนะผ่อนถูกกับบิ๊กไบค์อีกใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับหารถไว้ใช้งานดีกว่าขับตากแดดตากฝนปลอดภัยด้วยนะครับส่งลูกไปโรงเรียนส่งแฟนไปทำงานไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะครับไปทำบุญคันนี้ตอบโจทย์สุดนะครับแล้วก็ได้ทะเบียนก้าวหน้าด้วยพี่นะครับทะเบียนหน้าสีสวยนะใครอยากได้ไปใช้งานติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับเดี๋ยวอาชีพนะครับว่าอาชีพไหนสามารถซื้อได้อยู่ในท้ายๆคลิปนะเดี๋ยวผมบอกอีกทีเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูความเดิมก่อนมาคันสีขาวนะครับเก้าหน้าเก้ากทสามห้าเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที นะครับเป็นรถหน่วยงานเหมือนกันแต่คนบริษัทกันนะครับคันนี้ก็ได้คันสีขาวเลขไมล์แค่แสนสองรถปีสิบเก้านะครับราคาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับและถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนาะเลขไมล์แค่แสนสองเท่านั้นนะครับก็ถือว่าสวยนะถึงจะเป็นล้อกระทะแต่ใครอยากเอาไปต่อยอดนะสีขาวคันนี้บอกเลยว่าแต่งดุแน่นอนหรือใครอยากเอาไปใช้เดิมๆก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสาม สามคันไหนนะคันไหนก็ช่างนะครับได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า สีสวยเลยพี่นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะครับภาษีพรบต่อให้นะครับเพิ่งต่อไปนะหมดอีกทีมกราหกเก้านะครับด้านข้างถือว่าสวยเลยนะครับอันนี้สีขาวเดิมรอบคันเนาะรถพื้นฐานรถหน่วยงานยังไงก็ดียังไงก็รถเกรดนะครับนี่เลยพี่และที่สำคัญเนาะในส่วนของด้านในพี่โอ้โหนะสีสวยใสๆใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับใครติดปัญหาอะไรยังไงนะครับสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยพี่ นี่เลยนะ ตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับ แล้วก็กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่ข้อดีของ Vios คือออปชั่นไม่ค่อยหวงเท่าไหร่นะครับ แต่ใครอยากไปเปลี่ยนเป็นจอพวกอัลฟาพวกอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำยี่ห้อนี้ดีแพงหน่อยแต่ดีนะหมื่นกว่าบาท ได้ในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังนะครับ หน้าจอใหญ่ขนาด สิบ นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้วนะครับ ไม่ถึง สิบสี่ นิ้วหรอกนะ ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ ใหญ่สุด ก็ใครอยากได้ไปใช้งาน ก็สามารถไปซื้อติดตั้งได้เนาะประดับยนต์มีขายนะครับ ก็แนะนำยี่ห้อหน่อยนะ ผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาหรอกนะครับ และที่สำคัญในส่วนของตัวไฮไลท์เรามาแล้วเรียบร้อยคันนี้ผมแนะนำให้ซื้อสดนะดีกว่าถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้ แต่ดอกเบี้ยสูงแน่นอนเพราะว่ามันเป็นรถปีเก่าเนาะ เงื่อนไขเป็นเหมือนกันทุกเต็นท์นะครับคันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว ที อาร์ ดี นะปี สิบสองจุดสิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แสนเจ็ดหมื่น แต่ถ้าเทียบกับปีแล้วถือว่าน้อยมาก นะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี แท้นะครับตัวปี สองพันสิบสอง เนาะหน้าเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับสเกิร์ตรอบคันบวกกับสปอยเลอร์ นะครับคันนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอง นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะโดยรวมนะคันนี้รอเก็บงาน นะครับแต่ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับกันศาสตร์อะไรมีครบนะนี่ครับเครื่องยนต์รหัสเดียวกันกับตัวอัลติสเลยนะ วี บี ที ขีด ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ของ Dual เนาะตัวนี้ก็สปอยเลอร์แท้ นะครับตัว ที อาร์ ดี Sportivo เหมือนกันนะครับโดยรวมนะคันนี้ถือว่าใครได้ไปคุ้มนะราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับไม่ข้าม สองแสน ตัดสดผมว่าคุ้มกว่า เอางี้แล้วกันนะใครเห็นคลิปนี้แล้วคันนี้ ราคานี้จบเลยนะราคาสวยไม่ลดด้วยเพราะว่าถ้าลดราคามันจะไม่สวยนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคานี้เก็บงานให้รอบคัน นะครับคุ้มๆนะพร้อมโอนเลย นะครับนะพร้อมโอนเลยนะครับ เป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะครับตัดกับสีส้มจะเป็นตัว ที อาร์ ดี เนาะตัวนี้ ที อาร์ ดี แท้นะครับ อ่าสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กมันสวยอยู่แล้วนะครับล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์เลยพี่ ของ ที อาร์ ดี นะครับปัดเงา two-tone ด้านในไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ครับ นี่เลยหน้าจอแท้ของ Toyota นี่ครับตัวเบาะสวยๆนะใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน ทั้งสามคันนี้ ถามว่าคันนี้คันนี้น่าจะฟรีดาวไม่ได้ นะครับนะคันนี้น่าจะฟรีดาวไม่ได้เพราะว่าเป็นรถปีเก่าเนาะถ้ารถปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมันจะฟรีดาวได้นะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าเข้าใจก่อนเนาะมีมีติดไม้ติดมือ ห้าหมื่น นะ สามหมื่น ห้าหมื่น อย่างเงี้ยจบนะคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้ นะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนอยู่ประมาณสัก ห้าพัน ผ่อนถูกกว่าเวฟอีกนะ อ่านะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ